The World War has ended, but that doesn't mean there isn't still evil out in the world.
คุณผู้ชมครับ วันนี้สิทธิ์ขั้น สูงใน Free Fire ก็ได้เดินทางมาถึงซีซั่น
It's our job to make sure they don't get their way.
ที่
We train for any situation.
16 แล้วนะครับ ซึ่งในรอบนี้เขาก็มาในสไตล์ของคู่หูคาวบอย มาเท่ปืนคู่ชุดขาวนะ จะเรียกว่าเป็นซีซั่นที่เท่ที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งในรอบนี้เขามาพร้อมกับหัวข้อที่มีชื่อว่า กันสลิงเกอร์ กระสุนพิพากษา ซึ่งในซีซั่นนี้นะครับ นอกจากที่จะเท่แล้วเนี่ย มันยังพิเศษนิดนึงตรงที่ว่า GM เขาได้ประกาศเอาไว้ว่าจะแจกสิทธิ์ขั้นสูงของซีซั่นนี้ให้ฟรีอีกด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องทำการล็อกอินเข้าเกมให้ครบ 12 วันนะ เอาเป็นว่าใครอยากได้สิทธิ์ขั้นสูงฟรีก็พยายามล็อกอินเข้าเกมให้ต่อเนื่องแล้วกันนะครับ ส่วนในซีซั่นนี้ผมเองก็ได้ pre-order สั่งซื้อสิทธิ์ขั้นสูงล่วงหน้าไปแล้วที่ 1,000 เพชรเหมือนเดิมนะครับและก็จะได้รับของแถมเป็น skin รถมอเตอร์ไซค์สีขาวนั่นเอง และในซีซั่นนี้ตัวผมเองก็ได้ทำการปลดล็อกขั้นภารกิจจนครบ 225 ขั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าในซีซั่นนี้ ขั้นภารกิจสูงสุดจะไม่ใช่ 225 ขั้นนะครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมลองทายกันดูว่าขั้นสูงสุดของซีซั่นนี้มันเท่าไหร่ ลองทายแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปนี้ แต่ห้ามเลื่อนไปดูคลิปก่อนนะ ให้ทายด้วยใจจริงๆนะครับ เดี๋ยวพอจบการรีวิวผมจะมาเฉลยนะ ทีนี้มาดูกันว่าของรางวัลในซีซั่นนี้มีอะไรเจ๋งๆบ้างนะครับ เริ่มกันที่ขั้นศูนย์เป็นแจ็คเก็ตนักดวลแดนเดือด เสื้อตัวนี้จัดว่าสวยนะ คล้ายๆเสื้อหัวหน้าแก๊งแต่ไปย้อมสีใหม่นะครับ ออกโทนขาวทอง ที่ขั้น 5 เป็นป้ายรูปของคาวบอยสายฟรี ขั้น 10 เป็น skin ปืน M60 Golden Low ปืนพกน่ะมันล้าสมัยไปแล้ว เป็น skin ปืนสวยๆที่ไม่บวกความสามารถนะครับ ที่ขั้น 15 เป็นร่มสุดยอดคาวบอย ใครเจ๋งที่สุดชั้นไง และข้ามมาที่ขั้น 30 เป็นป้ายพื้นหลังคาวบอย รุ่นปรับปรุงอีกแล้ว ขั้น 40 เป็นรูปคาวบอยรุ่นปรับปรุงครับ ขั้น 50 เป็นชุดเซตของตัวผู้หญิงเซตเวสวินนะ 1 เซตมี 4 ชิ้น ก็สวยในสไตล์ขาวทองนะครับ เซ็กซี่นิดๆ ผมนี่ชอบตรงหมวกมากเลย เป็นประกายตาดาว ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง ข้ามมาที่ขั้น 75 เป็นชิ้นส่วนตัวละครของ A124 ครับ ขั้น 80 เป็น skin ปืนคา98 Golden Low ก็โทนขาวทองเหมือนเดิม เสียดายที่มันไม่บวกความสามารถนะครับ สีสวยมากเลย ขั้น 100 เป็นแจ็คเก็ตแดนเดือดของตัวผู้หญิง ขั้น 115 เป็นพื้นหลังคาวบอยรุ่นปรับปรุงอีกแล้ว ขั้น 125 เป็นแอร์บอร์ดคาวบอยครับ และข้ามมาที่ขั้น 135 เป็นรูปคาวบอยสายเติมนะ และที่ขั้น 150 เป็นป้ายคาวบอยสายฟรี กับกล่องของขวัญของคาวบอย อันนี้เป็นกล่องดวงใจนะครับ เป็นกล่องศพเวลาเรายิงได้ ผมบอกเลยว่ากล่องนี้เวลาไปอยู่ในเกมนี่มันสวยมากๆเลย เดี๋ยวรอชมนะ และที่ขั้น 165 เป็นแอร์บอร์ดชักออกมา ขั้น 170 เป็นท่าเตะ ท่าเตะพร้อมหวด ไอ้ท่านี้มันมาจากหนังเรื่อง The Matrix นะ ผมจำได้ ท่าที่ตัวผู้หญิงกระโดดเตะอะท่าเตะนกกระเรียน ขั้น 180 เป็นหินแปลงร่างครับ และที่ขั้น 200 เป็นกระเป๋าสะพายคาวบอย เวล 1 2 3 ก็ประมาณนี้ มาที่ขั้น 205 เป็นการ์ดตัวละครเลเวล 4 ขั้น 215 เป็นชิ้นส่วนความทรงจำโจเซฟ อันนี้เป็นตัวละครใหม่ที่ยังไม่เปิดตัวนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูเร็วๆนี้นะ และมาที่ขั้น 225 สำหรับสายฟรีเป็นกระเป๋าปีกทองคำครับ เวล 1 2 3 รูปทรงประมาณนี้เลย บอกไว้เลยว่ากระเป๋าอันนี้เอาไปใส่เล่นในเกมโคตรสวยเลย ถูกใจเลยแหละ และของรางวัลสูงสุดสำหรับสายเติมก็จะเป็นเซต Outlaw ชุดเซตของตัวละครผู้ชายครับ ชุดของตัวผู้ชายซีซั่นนี้จะมี 5 ชิ้นนะ แต่ของตัวผู้หญิงมี 4 ชิ้น ก็เท่ครับ ออกแนวคาวบอยไฮโซหรูหราหมาเห่า ทีนี้เรามาเฉลยกันครับว่าขั้นสูงสุดที่จะได้รับของรางวัลในซีซั่นนี้มันคือเท่าไหร่ ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะเห็นตัวเลข 250 ตรงนี้ และคิดว่ามันเป็นขั้นสูงสุดใช่ไหมครับ แต่จริงๆมันยังไม่ใช่นะ 250 เนี่ยมันคือขั้นที่เราจะสามารถกดรับกล่องหีบอำมาตย์ตรงนี้ได้นะครับ ครบ 250 เราก็รับได้ 1 กล่อง แล้วมันก็จะมีของรางวัลด้านในเป็นพวกผลึกคริสตัลเป็น skin รถมอเตอร์ไซค์สีเพลิงอันเนี้ย แล้วก็มีพวกตัวละครพวกท่าเต้น พวกสัตว์เลี้ยงให้เราเปิดลุ้นรับนะครับ เพราะฉะนั้นเฉลยก็คือว่าขั้นสูงสุดไม่มีจำกัดนะครับ อยากเก็บเท่าไหร่ก็เก็บไป เก็บเยอะก็เอามาแลกกล่องเยอะได้นั่นเองครับ และในส่วนของภารกิจซีซั่นที่ 16 นี้ก็ต้องบอกว่าง่ายครับ ง่ายกว่าซีซั่นที่แล้วอีกนะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือผมใช้เวลาทำประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ทำคนเดียว 2 ชั่วโมงก็ผ่านไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเล่นอีกวัน 2 วันก็น่าจะปลดล็อกได้ครบทั้งหมดแล้วนะครับ รอบนี้เดี๋ยวมาลุยกันต่อเลยนะครับกับของรางวัลจากซีซั่นที่ 16 นี้ วันนี้บอกเลยว่าได้ดูครบทั้ง 2 ชุดแน่นอนนะครับผมจะเลือกใส่เป็นชุดของตัวผู้ชาย ส่วนพลเสบียงจะใส่เป็นชุดของตัวผู้หญิงนะครับมาดูกันว่าเซตกระสุนพิพากษาใส่เล่นคู่กันเนี่ยมันจะเท่ขนาดไหนวันนี้เราเปลี่ยนที่ลงกัน เป็นที่โรงงานนะไม่ใช่โรงงานธรรมดาด้วยนะโรงงานนรกเวอร์ชัน 2019 ยังมีคนลงด้านบนเหมือนเดิมและจังหวะนี้ ได้สเปซมา1กระบอกและ โดดยิง โดดยิง ไปโดดใหม่นะข้อหาเก็บปืนมาแล้วไม่ยิง ว้าว AK กับ A ดับ โอ้นี่มันคู่ในตำนานนี่หว่า จัดให้ลงมาปุ๊บได้2ปืนที่กำลังอยากเล่นเลยนะครับ AK นี่ก็ไม่ได้จับหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวไปเคลียร์ด้านบนกันก่อน เมื่อกี้มันมีไอ้พวกหน่วยหมัดมวยลงด้านบน สับยิงสับยิงโซบิน ไปบินไปนะโซบิน และยังมีเสียงยังมีเสียงนี่ไง พึ่งโดด พึ่งโดดเฮ้ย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  เฮ้ยอย่าไปต่อย คนเสบียงหมัดมวยเหรอฮึ ไปโดดใหม่นะเดวานี่ดีวาเน่ เป่าสอง โอเค ตอนนี้ได้เป่าสองมาแล้วนะครับปีกเริ่มจะงอก นี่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  นี่เห็นอะไรเปล่า เห็นอะไรมะกล่องเมื่อกี้กล่องศพที่ผมบอกว่ามันสวยมากๆเวลาอยู่ในเกมนะครับเนี่ยกล่องดวงใจ ซีซั่นนี้กล่องเขาจะเป็น สีขาวๆแล้วก็มีรูปออร่าเป็นปืนคู่นะครับ สวยมากอะ่ะ คือมองไกลๆที่แบบว่าเห็นชัดแจ๋วเลยนะ บอกเลยว่าในซีซั่นนี้ของที่ผมชอบมากที่สุด2อย่างก็คือ กระเป๋ากับกล่องดวงใจนะครับคือเรียกได้ว่าถูกใจเลยแหละ <laughs> หลังจากผิดหวังจากของรางวัลในซีซั่นก่อนๆนี้มาแล้วนะครับ ก็ เอาเป็นว่าใครชอบของชิ้นไหนในซีซั่นนี้เม้นคุยกันหน่อยนะเม้นบอกผมนิดนึงว่าชอบอะไรที่สุด ในของรางวัลภารกิจเก็บขั้นซีซั่นนี้นะครับมีกล่องอัพก่อนให้พลเสบียงไปอัพก่อนผมเกราะ4ละ เกราะ4แล้วยังอยู่ได้อีกยาว เฮ้ยเห็ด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  เห็ดเห็ดเห็ด เห็ดหูหนูหรือว่าเห็ดหลินจือ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ขออย่าเป็นเห็ดพิษละกัน ไม่แน่ว่าอีกหน่อย GM อาจจะทำเห็ดพิษมาก็เป็นได้นะก่อนกินต้องเช็คดีๆก่อน <laughs> กินเข้าไปแล้วแบบติดพิษอะไรอย่างเงี้ยซวยเลยนะ และด้านหน้า รถกระบะพลเสบียงเปิดแล้ว เอาร่วงเฉย อาจจะงงขับอยู่ดีๆก็ร่วงได้ และเพื่อนเขาวิ่งลงมา ดึงหรือเปล่า เอาโดด ปัง สับยิง ปัง แตก เราเนี่ยแตก พลเสบียง ดึงหน่อย Help me please มันไม่ตาย มันโดนตัว และยังคลานอยู่ เอาโดด โดดอย่างนี้ ปัง สับยิง ไอเดียชอบทำอะไรล่ะไอเดีย แตกไป 3นะครับ น่าจะต้องเหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งคน ดันเลยพลเสบียง ดันลำดันดอง เฮ้ย ปัง มาดิครับระยะนี้ เหมือนจะไม่ออกเว้ยพลเสบียงล่อหน่อย ปัง มันต้องมีเหยื่อล่อ <laughs> พลเสบียงนี่เป็นตัวล่อกระสุนชั้นดี เนี่ยครับ ดูกล่องดวงใจนะ เห็นปะมองไกลๆนี่เห็นชัดแจ๋วเลยอะ โอ้ผมนี่อย่างชอบ นี่ได้เป๋า3มาแล้ว เป๋า3เป็นไงพอใส่แล้วแบบปีกงอกยาวเบื้อยเลยนะ เฮ้ย แล้วก็ยังมีไอ้นี่อีก คา98นี่ครับ skin ใหม่คา98นี่ สวยเปล่า สีขาวทอง คือเข้ากับชุดมากอะ่ะ สวยจัด เสียอย่างเดียวตรงที่มันไม่บวกความสามารถอะไรเลยนะครับ ไหนลองถือคา skin นี้แล้ว มายืนคู่กัน2ชุดหน่อย ชุดคาวบอยคู่ พลเสบียงไปด้านซ้าย นี่เป็นไง โอ้โห โคตรเท่ และคู่กับกระเป๋า3นี่แบบว่าหรูหราหมาเห่ามากอะครับ เอาละไปดีกว่า เปลี่ยน A ดับ เปลี่ยน A ดับกลับมาเหมือนเดิม ด้านบนกำลังซัดกันอยู่อย่างเมามัน จังหวะนี้เราจะต้องรีบไปห้ามทับ อย่าตีกันนะเพื่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะ ตัดสินเอง สับยิง นวดด่วน ด้านหน้ายังไม่เลิก ยังไม่เลิกตีกัน ปัง สับยิง สับยิง ปัง เอดับยาว8เมตร ลูกแรกไม่เป็นไร ลูกต่อไปไปโดดใหม่นะ <laughs> หมดตี้มั้ย เอา หงายท้อง <laughs> หงายท้องตัวสุดท้าย มาฟงมาฟันอะไรเนี่ย อย่ามาฟันนะ เสียงดังแค่นิดเดียวนี่พลเสบียงหันไปนี่หัวโยกนะ <laughs> หมดตี้ไปแบบงงๆนะตี้นี้ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะโฉบไปที่ บิมาสกิ อาริกาโตโกเซมัต ฟาร์มไล่ไปทีละเมืองเลยนะครับ ตอนแรกเราลงโรงงาน แล้วก็ไปหอนาฬิกา แล้วก็มาบิมาสกิ ถ้าหมดบิมาสกิแล้วผมว่าจะเลี้ยวขึ้นพีคนะ ไล่ดูตามเมืองใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ได้มา9คิวแล้ว ด้านนั้นมันมีบิ๊กฟุตขับมา ผมว่าผมเลี้ยวขึ้นที่สูงก่อนดีกว่า ปืนชาร์จไม่มี เอ้ามันไม่ตามมาเว้ยเฮ้ย ไม่ชาร์จเราเหรอเพื่อน อุตส่าห์ขึ้นมาตั้งรับ และยังวนมา สับยิง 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 เรียบร้อย หม้อน้ำระเบิด เอาละ พลเสบียง ตามต่อ จังหวะนี้มันต้องตาม เขาจะต้องโดดลงแน่นอนนะครับ และตรงนั้นมันเป็นทุ่งโล่งด้วย เจอละ เจอรถจอดอยู่กลางทุ่ง และคนขับวิ่งออกมาด้านนี้ ใจเย็นมวลเสบียง ไปเติมเลือดให้เขาอีก <laughs> โอ๊ย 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 ใครเคาะ ใครเคาะ ไปเอง หัวเต้600 กว่า มีอะไรบ้างไอ้หมอนี่ แก๊งแว้น โอ้โห ของ เกลือ ขอไอวอลสักลูกก็ไม่ได้ เอ้ย แล้วทำไม สัญลักษณ์มันยังขึ้นอยู่ล่ะ แต่รถพังไปแล้วนะครับ บิ๊กฟุต แต่สัญลักษณ์เหมือนยังขับอยู่อ่ะ น่าจะบั๊กนะ ไอคนนี้น่าจะมาด้วยกันกับบิ๊กฟุตเมื่อกี้แน่เลย มีอัพเกราะ โอ้โห เกลือพอกัน เราสู้กับนายนี่เราใช้ไอวอลไป1ลูก แต่ว่าเรายิงนายเสร็จเรายังไม่ได้ไอวอลคืนเลยเนี่ย และด้านซ้ายมีเรโซลงตรงเต็นท์นะครับ เดี๋ยวปล่อยไปก่อน ผมขอขึ้นไป เช็คฝั่งพีคก่อน ผมเดาล้วนๆนะ ไม่แน่ว่าอาจจะมีคนวิ่งเข้ามานะครับ และเหมือนจะมีจุดขึ้นกับมีรถขับเข้าไป เอาละ น่าจะบวกกันอยู่ขอบวง ทีข้าละไอ้สองเหมือนกำลังซัดกันอยู่อย่างเมามัน ผมจะต้องรีบเข้าไปแจม ปัง เอ้า สับ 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 สับยิง และด้านขวา ไปไหน ไปไหนจ๊ะ สวยพลเสบียง โอ้ไอ้แก๊งนี้ที่ชื่อขึ้นรัวๆเมื่อกี้นี่หว่า ผมจำได้ เนี่ยพอยิงเสร็จ โอ้โห คนมาดู 28 คน โอ้โห มากระจุกกันอยู่ตรงนี้นี่เอง ขอบคุณสำหรับยอดไลค์ด้วยนะครับ และตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ เหลือผู้รอดชีวิตทั้งหมด 5 คน เป็นทีมเรา 2 คน ทีมศัตรูอีก 3 คน และวงก็ยังใหญ่อยู่พอสมควรเลยนะครับ แม้จะว่าไปนี่คนแตกไปเยอะเหมือนกันนะ โดดร่มลงมา 50 แตกไป 45 และด้านหน้า เข้าบ้านไป 1 คน ไอ้หมอนั่นทำไมมันมาคนเดียว นี่นายรอดชีวิตมาแค่คนเดียวอย่างนั้นหรือ ทีมพวกนายแตกไปหมดแล้วใช่ไหม3 คน ช่างน่าสงสารซะเหลือเกิน ว้าว สวยพลเสบียง thank you สำหรับปอกเก็บเสียง มีอะไรใหม่ๆมาให้ตลอดเลยนะพลเสบียงเนี่ย เอาละในเมื่อนายอยู่ด้านล่าง เราก็จะรออยู่ด้านบนแล้วกัน ผมจะแคมป์รออยู่บนนี้นะครับ น่าจะมองเห็นได้ชัดสุดแล้ว แม่มันสวยดีจริงๆ ชุดกับกระเป๋าแล้วก็ปืนและ วิ่งออกมาอย่างนี้แรปเขมร รับเขมรเฮียใช่ใช่เอ้ยไม่ใช่นั่นมันรับเอก รับเอกแรปเอกพันแรปหน้าใส ขอฝากตัวฝากใจเจ้าเจ้า <laughs> เอาล่ะตอนนี้2คนสุดท้ายแล้วนะ2คนสุดท้ายและท้ายสุดอยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวให้พลเสบียงวิ่งนำไปนะครับ แต่ดูท่าพลเสบียงจะไม่ได้หาคนนะเนี่ยเหมือนจะไปเก็บ airdrop <laughs> ให้ไปหาคนไปเก็บ airdrop ซะงั้นและด้านหน้าเอ้าร่วงเฉย สับไปทีเดียวแตกเฉย นายแค่ร่วง แปลว่าเพื่อนนายก็จะต้องอยู่ทิศนั้นแน่นอน เดี๋ยวคงเข้าวงมานะครับเพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ยิงนาย ระหว่างนี้เราก็จะมารีวิวท่าเต้น อะจิ้ว อะจิ้ว ท่านกกระเรียนนะครับโอ้โหลืมกดไปได้ยังไงเนี่ยเพิ่งนึกออก อีกหนึ่งท่าที่ได้มาจากของรางวัลในซีซั่นที่16นี้นะครับ โอ๊ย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  ใครเคาะอะไรมา นายบังอาจลอบยิงตอนเรารีวิวได้ยังไง พอหนุ่มชุดนักบิด ออกมาเลย ออกมานี่ ออกมานี่ เดี๋ยวก็โดนวงบีบ ออกมาแล้ว มาแล้วเหรอ โดดยิงไป เฮ้ย ไม่ได้ นายจะต้องโดน เอดับ เอดับพิพากษา เปยรี น้องเปยรี ไหนลองเติมยาแล้ว กระโดด <laughs> อย่างเท่ โอเคครับ คุณผู้ชมก็ประมาณนี้สำหรับของรางวัลทั้งหมดในภารกิจเก็บขั้นซีซั่นที่ 16 นี้นะครับ ก็ดูจบแล้วเป็นไงชอบชิ้นไหนกันบ้าง อย่าลืมเม้นบอกด้านใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ